ว่าสิอัดตั้งแต่อยู่มุมอื่นก็สบจังหวะขึ้นรถตลอดเลยนะคะทุกคนขยันเท่านั้นนะคะเด้อขยันเท่านั้นมีหยังอัดลงไปรักษากฎของชุมชน แล้วก็ ลงงานให้ทุกอย่าง มีหยังส่งไปให้หมดเลยแต่ละมื้อนะคะ ปฏิสัมพันธ์ต้องมีนะคะทุกคน อีหลีปฏิสัมพันธ์ต้องมี ขยันลงงานในครบทุกอย่างนะคะเด้อ ว่าสิหามุมเว้าไม่อยู่ดอกมันทังสบจังหวะ อีหลีเด้สบจังหวะคือรถตลอดเรามุมสิเว้าไม่กะ โอ้ยบ่เป็นตาอันเว้าดอกค่ะ บ่เป็นตาไป ก็เลยเอาทั้งรถนี่ละเอ้าอืมขยันนะคะขยันอย่าเฮ็ดทำผิดกฎนะคะ โปรไฟล์ฉันเหลืองแต่ฉันสร้างรายได้ได้อยู่ค่ะตอนนี้ยังบ่ทันได้เซาเหลืองค่ะ มีเซนขึ้นอยู่ค่ะมีเซนขึ้นอยู่สร้างรายได้ได้ นะคะทุกคนบ่ต้องตกใจนะคะเด้อถ้าโปรไฟล์เหลืองกับการสร้างรายได้มันสิคนละอันกันเด้อค่ะ มันคนละจุดกัน การสร้างรายได้สีเขียวค่ะแต่โปรไฟล์เหลืองอยู่บ่ทันได้ปลดล็อกค่ะแต่ฉันก็บ่ได้ อันตื่นตระหนกหรอกค่ะเพราะว่า ฉันก็สร้างรายได้ได้อยู่นะคะเส้นก็มีขึ้นตลอดขึ้นประจำนะคะ ว่ามันบ่มี และที่สำคัญคือฉันก็ลงคลิปไปให้หลายที่สุดแต่ละมื้อนะคะทั้งภาพนิ่งสลับกันไปนะคะ อีหลีการเขียนก็ติดเหลืองคือกันค่ะติดเหลืองคือกันนะคะ บางทีคิดยังบ่ออกก็เอาการเขียนก่อนแต่ว่าก็ต่อกันหลายก็บ่ดีนะคะหมายถึงว่าต้องสลับกันค่ะ สลับกันดีที่สุด บ่แม่นว่าเสียการเขียนมาอันต่อไปการเขียนก็บ่แม่นนะคะต้องสลับเป็นภาพนิ่งแน่คลิปยาวคลิปสั้นลงไปให้หมดนะคะทุกคนเพราะว่ามันสิเป็นการหมุนเวียนแล้วก็ระบบตรวจเช็คเราตลอดนะคะว่าเราส่งงานทุกอย่างบ่ส่งตามขั้นตอนที่เพิ่นบอกบ่ผิดกฎอันใดบ่นะคะมีหมดนะคะทุกคน มีหมดเลยบ่แม่นบ่มี แล้วที่สำคัญคือ ขยันลงให้มากที่สุดเท่าที่สิมากได้ ไปแล้ว ขับเคลื่อนเคลื่อนที่เคลื่อนย้าย ไปตาม <laughs> หน้าที่ตามงาน ตามหน้าที่ตามงาน แล้วก็ ลงไปบัดที่นี่ มีหยังก็ลงไปโลด
เท่าไหร่มาสิบแปดจึงศูนย์
งาน สิบแปดศูนย์ศูนย์นาฬิกา
สิบแปดหนึ่งศูนย์
สิบแปดศูนย์ศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์พ่อบ้านถามตั้งเวลาอะไรแล้ว นะคะงาน ไปไกลอยู่ค่ะงาน
สิบแปดศูนย์ศูนย์
งานงานไปไกลอยู่พุ่นละแถววงเวียนใหญ่แถวพูน อัน พระเจ้าตากพุ่นละค่ะไกลอยู่ ก็สิกลับมาอืม แล้วค่อยมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ กิน บ่ทันได้นั่นดอก เพราะว่าพ่อบ้านเราหากินของว่างอยู่ตอนนี้เรากินกับข้าว <laughs> อย่าลืมขยันส่งงานนะคะเด้อยิ่งเว้าแฮ่งได้เงินนะคะ ขอบคุณทุกการ